ำเดินเลยรองมะนายกเนี่ยนำเดินว่าจะเอาแค่ไหนแค่ไหน ก็บอกว่า ถ้าหากแม่ชีคนไหน <laughs> ไม่ให้ก็เดี๋ยวจะเพิดเลยท่านก็พูดเงี้ยนะ
อะไรอย่างนั้นเลย
ทีนี้พอถึงวันที่เราต้องตกลงว่าเราได้อาคารแล้ว ต้องเอาไปลง ด้านข้างหลังอะ ด้านทิศตะวันตกอะนะตรงกำแพงอะระหว่างวัดกับโรงเรียนนะ หลวงพ่อ คือคณะผู้บริหารเนี่ยไม่มีใครกล้าเข้าไปพูด คือผมเนี่ยจะเป็นคนเดียวที่มีความอดทนที่สุดที่จะพูดกับหลวงพ่อได้
ตอนเป็นในการโรงเรียนที่เป็นอะไร
ตอนนั้นผมเป็นครูธรรมดา
เลอ
ครับ ครูทุกคนเนี่ยน้อยคนที่จะกล้าเข้าหาหลวงพ่อ
เลอ
มีผมเนี่ยแหละต้องไปนั่ง อย่างเงี้ย
เลอ
เรื่องจริงนะครับกว่าท่านจะพูดกับเรา ท่านเป็นคนที่มีหลวงพ่อครับตามที่ท่านหลวงพ่อ
เลอ
จะให้ ที่ดินนะบริเวณสำนักจุมารีให้โรงเรียนสร้างอะ